ครับเพื่อนๆตอนนี้พี่ปุ้มอยู่ตรงปากซอยเทียนทะเล 20 นะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับร้านร้านหนึ่งนะครับอยู่ในซอยเทียนทะเล 20 นะครับ ก็เดี๋ยวเราตามกันไปเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ขับเข้ามาได้ประมาณโลกว่าแล้วนะครับก็เหลืออีกประมาณ 500-600 เมตรนะครับก็จะถึงทางเข้าหมู่บ้านนะครับพิลมวิวนะครับเดี๋ยวเราตามกันไปนะครับก็จากตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆสังเกตตามพี่นะก็คือพอเราขับมาถึงตรงนี้ปุ๊บประมาณเกือบ โลกว่าแล้วนะครับ ก่อนจะทางเข้าหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีสะพานข้ามคลองเล็กๆอยู่สะพานหนึ่งนะครับเนี่ยเดี๋ยวกำลังขี่ไปเดี๋ยวตามดูกันนะครับ เนี่ยครับสะพานข้างหน้าเนี่ยครับเป็นสะพานข้ามคลองเล็กๆนะครับก็พอเราขึ้นสะพานนี้ปุ๊บให้เรารู้ได้เลยว่าเดี๋ยวจะถึงแล้วนะครับก็มันจะมีหมู่บ้านนะครับอยู่ขวามือนะครับชื่อหมู่บ้านพิลมวิวนะครับก็พอเราเห็นหมู่บ้านปุ๊บเราเลี้ยวเข้าหน้าหมู่บ้านได้เลยนะครับแล้วก็บอกทางรปภ.นะครับว่าขอเข้าไปซอย14นะครับ เดี๋ยวเราตามกันเข้าไปนะครับ ครับหลังจากแลกบัตรจากรปภ.เรียบร้อยนะครับก็พี่ก็ขับเข้ามาในหมู่บ้านนะตรงเข้ามาสุดซอยเลยสังเกตขวามือไว้นะมันจะมีป้ายบอกซอยแต่ละซอยไว้นะครับเนี่ยซอยข้างหน้านะครับซอย14นะครับพอเห็นป้ายอย่างนี้นะครับเราก็เลี้ยวขวาไปเลยบ้านหลังสุดท้ายขวามือนะครับ จะเป็น ร้านที่พี่กำลังจะพาเพื่อนๆมา ครับจากต้นคลิปนะครับที่พี่ถ่ายตรงปากซอยเทียนทะเล 20 นะครับวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำร้านร้านหนึ่งนะครับ ชื่อร้าน NICK RAMA2 นะครับเป็นช่าง NICK RAMA2 นะครับร้านนี้ทำอะไรนะครับเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันในช่องพี่ของพี่ปุ้มได้เลยนะครับก็ เนี่ยตอนนี้พี่มาถึงหน้าบ้านเขาแล้วกำลังจะเดินไปหาเนี่ยครับนี่มาถึงหน้าบ้านน้องนิกแล้วนะครับ
ช่างกันนะครับ
สวัสดีครับช่างนิก
สวัสดีครับ
ครับ
ผม
ก็เดี๋ยววันนี้พี่ให้แนะนำกับเพื่อนๆนะว่าที่ร้านน้องนิกอ่ะของพระราม2เนี่ยตรงเนี้ยนิกทำอะไรเกี่ยวกับพวกรถ
ครับ ครับ
Honda Lead แล้วก็รถรุ่นอื่นๆบ้าง
ครับ
ครับแนะนำได้เลย
ครับสวัสดีครับผมช่างนิกพระราม2ครับ
ครับผม
อยู่ซอยเทียนทะเล20ครับที่ร้านก็รับทำทั่วไปครับพวกไล่ข้างเช็คอะไรพวกนี้ครับทำเครื่องถ่ายน้ำมันเครื่องทั่วไปครับ
งาน service ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วนอกจากงาน service มีงานด้านอื่นอีกไหมครับ
ก็มีรับทำเครื่องนะครับ
ทำเครื่องด้วยเป็นเครื่องของรถอะไรบ้าง
ใช่ครับ ก็แทบจะทุกรุ่นทุกยี่ห้อครับ
อ๋อทำได้หมดเลยทั้งรถเล็กรถใหญ่รถบิ๊กไบค์อะไรอย่างนี้ก็ทำได้
ได้ครับ ได้ครับได้
อ๋อ โอเคแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเพื่อนๆมีปัญหาเรื่องอยากทำเครื่อง ให้มันแบบ smooth ขึ้นแรงขึ้นหรืออะไรเงี้ยก็นี่ก็รับปรึกษาด้วย
ใช่ครับถ้ายังไงก็ติดต่อที่เบอร์โทรก่อนก็ได้ครับ
ได้นะเดี๋ยวพี่ลงเบอร์ของนิกพระราม2ไว้ให้นะครับเพราะว่าพี่จะไม่ลงเป็นเฟซหรือไลน์อะไรนะครับพี่จะลงเป็นเบอร์ให้เลยจะได้ติดต่อกับช่างนิกได้โดยตรงนะ
ครับ ครับ
ก็ส่วนวันนี้ที่พี่มานะก็จริงๆก็ปั้มกันไปก่อนหน้านี้แล้วทำรถให้พี่ก็คือพี่มาทำจริงๆอ่ะพี่มาทำรถกับนิกเนี่ยก่อนหน้านี้เยอะแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาข้อมูลที่พี่ถ่ายก่อนหน้านี้ลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่าที่ร้านนิกพระราม2เนี่ยเขาได้ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างเกี่ยวกับตัว Honda Lead รถเวฟ PCX หรือรุ่นต่างๆเนี่ยที่เป็นเกี่ยวกับออโต้สายพานแล้วก็พวกรถโซ่เนี่ยนี่ก็สามารถทำได้หมดเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ยังไงก็ขอบคุณช่างนิกมากนะครับที่มาแนะนำร้านในวันนี้นะครับก็เดี๋ยว
ครับสวัสดีครับ
พี่จะทิ้งเบอร์แล้วก็ฝากเบอร์ไว้ให้เพื่อนๆนะครับให้มาโทรหานิกเองเลยนะครับเวลามีปัญหาอะไรจะได้มาปรึกษาที่ร้านนิกพระราม2ได้เลย
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
ก็ขอบคุณนิกมากนะครับ
ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับ
ครับในส่วนเบอร์นะครับพี่ก็ได้ทิ้งไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับตรงนี้นะครับพี่ก็จะพามาชมนะครับที่พี่พา เจ้า Honda Lead ของพี่เนี่ยมาทำกับน้องนิกนะครับ ตอนนี้พี่มาทำนะครับเกี่ยวกับเปลี่ยนแคมนะครับแล้วก็เปลี่ยนหัวฉีดนะครับของเจ้า Honda Lead ที่พี่ใช้อยู่นะครับ ก็ก่อนที่พี่จะไปหน้านะอันนี้คลิปหนึ่งแล้วครับก็ที่มาทำไว้กับน้องนิกนะฮะก็มาตามชมกันนะยังมีอีกหลายอย่างเลยที่พี่ทำกับทางร้านของน้องนิกนะครับ นี่ก็เป็นช่วงงานประกอบนะครับที่นิกกำลังประกอบกลับคืนให้กับทางพี่นะครับแล้วก็จะมีตั้งวาล์วให้ด้วย น้องเขาทำงานไวนะก็ถือว่าทำงานเรียบร้อยแล้วจากที่พี่นั่งสังเกตดูนะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วกำลังติดเครื่อง ครับก็อย่างที่เห็นเลยนะครับหลังจากที่พี่ service ก่อนออกทริปนะครับกับทางน้องนิกนะครับในหลายๆเรื่องนะครับในการทำรถเจ้า Honda Lead ก่อนที่จะมาทริปน่านครั้งนี้นะครับก็ทำให้พี่มาถึงถนนหมายเลข3จนได้นะครับก็ถือว่าโอเคนะสำหรับทริปนี้นะครับแล้วก็ร้านที่พี่ไป service นะครับคือนิกพระราม2นะครับก็ขอบคุณน้องมากๆนะครับสำหรับการ service รถในการออกทริปครั้งนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาดูกันนะเนี่ยทริปนี้พี่มาถนนหมายเลข3นะครับก็ถือว่า เป็นอะไรที่ happy มากนะได้เที่ยวได้สนุกสนานนะครับแล้วก็รถใช้ก็ถือว่าโอเคนะในการที่มาน่านครั้งนี้ ก็มาชมบรรยากาศนะอันนี้คือบรรยากาศที่พี่มาถึงน่านแล้วนะครับ ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นชุดลูกปืนล้อหลังของเจ้า Honda Lead ทั้งหมดเลยนะครับก็ถามว่าทำไมพี่ถึงถอดออกมาทำขนาดนี้เพราะว่า2ปีกว่าแล้วครับพี่ไม่ได้เปลี่ยนเจ้าชุดลูกปืนล้อหลังเลยนะครับซึ่งใช้ออกทริปใช้วิ่ง Messenger ใช้วิ่งงานต่างๆนะครับตอนนี้มันเริ่มมีอาการแล้วพี่ก็เลยบอกนิกนั้นเปลี่ยนเลยยกเซตเลยก็ 7-8 ลูกนี่แหละพี่ก็จำไม่ได้แล้ว แต่ทำออกมาแล้วก็ถือว่าขี่ดีนะครับ ก็ส่วนสำหรับตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเซ็ตโช้คหน้ากับทางน้องนิกเขานะครับก็ให้น้องนิกเขาเซ็ตโช้คใหม่เพราะว่าพี่มีความรู้สึกว่ามันกระด้างไปนิดนึงก็เลยลองเซ็ตกันใหม่ดูก็ทำออกมาได้ดีนะครับเพราะตอนขี่กลับเนี่ยถือว่ามันนุ่มนวลขี่ได้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะครับจากของเดิมนะครับที่เราทำมานะครับ ก็สำหรับส่วนของเครื่องยนต์นะพี่ก็มีมาทำกับน้องนิกด้วยนะครับก็อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศในการทำเครื่องยนต์นะกับทางน้องนิกนะครับก็อันนี้ที่พี่ทำก็คือพี่ overhaul ใหม่เลยนะครับเพราะว่าลูกเดิมเนี่ยรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วรู้สึกมันเริ่มหลวมแล้วก็เลยปรึกษาน้องนิกว่าเอ้ยนิก อันนี้พี่อยากทำ overhaul เครื่องเนี่ยนิกทำได้ไหมนิกบอกว่าสบายมากพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับผมก็เลย มีการ สั่งของกันอะไรกันกับทางน้องนิกแล้วก็น้องนิกก็มาดูแลในการเซ็ตเครื่องยนต์ครั้งนี้ให้ผมนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมเซ็ตเครื่องเสร็จอะไรเสร็จเนี่ยผมขี่กลับบ้านมารู้สึกว่า มันก็โอเคนะคือเครื่องเดินเรียบเดิน smooth ขึ้นนะครับแต่ว่ายังไม่ได้อัดอะไรมากเพราะว่าต้องรอ run-in เครื่องก่อนนะครับให้ครบ500โลก่อนแล้วก็ถึงจะ ทำการขี่ได้ตามปกตินะครับก็ถือว่าหลังจากที่พี่ทำมาได้พักนึงเนี่ยแล้วพี่ขี่เนี่ยถือว่ารถขี่ดีมากนะครับหลังจากที่ทำกับน้องนิกไปแล้วอันนี้ยังไม่ต้องเชื่อพี่ก็ได้นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็ให้ลองโทรมาปรึกษากับทางน้องนิกดูก่อนนะครับเพราะว่า เรื่องบางเรื่องเนี่ยเราก็ต้องปรึกษาช่างนะครับ อย่างเรื่องการทำเครื่องนะครับนิกเขาก็มีประสบการณ์มา ถือว่าไม่ใช่น้อยๆเลยนะสำหรับย่านพระราม2เนี่ยหลายๆท่านเขารู้จักกันดีนะครับสำหรับนิกพระราม2นะครับก็เลย เป็นพื้นฐานที่ว่าทำไมพี่มาแนะนำร้านนี้นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันในคลิปของพี่คราวนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆอีกร้านหนึ่งนะครับ ในการที่จะมาซ่อมหรือ service รถนะครับ ไม่ว่าจะ Honda Lead หรือรถรุ่นต่างๆครับ ซึ่งนิกเขาทำได้หมดเลยรถโซ่รถสเตอร์รถสายพานนะครับ ก็ มาปรึกษากับทางน้องนิกเขาได้เลยนะครับ ครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปที่พี่นำเสนอมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของพี่ปุ้มด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามร้านของน้องนิกด้วยนะครับ ที่อยู่ย่านพระราม2นะครับเพิ่งพี่ทิ้งเบอร์ไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว ก็ลองไปดูเบอร์แล้วก็ลองติดต่อเข้าไปคุยกับทางน้องนิกนะครับ ว่าอยากจะทำอะไรเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถโซ่รถสเตอร์รถสายพานนะครับน้องนิกเขาทำได้หมดเลยนะครับ ก็ลองเข้าไปปรึกษากันดูนะครับ อันนี้พี่ก็จะทิ้งภาพบรรยากาศไว้ให้รับชมกันแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมกับทางช่องของพี่ Pum Rider th นะครับ ขอบคุณครับ